สวัสดีค่ะ วันนี้จูนจะพาทำ snack โดยใช้มันเทศนะคะ มันแก้วค่ะ จูนใช้สามสีนี่เลย ทำออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กรอบสนั่นสีม่วง อร่อย <laughs> สีขาว อืม แล้วก็สีส้มค่ะ อร่อยเพราะว่ามันเทศเขาหวานอยู่แล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำค่ะ ทำง่ายมากค่ะ นี่ค่ะ มันแก้วนะ สามสีที่จูนซื้อมาอย่างละหัวค่ะ จูนก็มาปอกเปลือกล้างให้เรียบร้อยค่ะ ไอ้นี่เป็นสีส้มค่ะ ไอ้นี่สีขาว ส่วนนี้สีม่วงเนาะ ถ้าภาษากลางเขาอาจจะเรียกว่ามันเทศนะคะ แต่ภาษาอีสานบ้านจูนเรียกมันแก้วค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็เอาไปสไลด์ให้เป็นแผ่นนะคะ เดี๋ยวจูนขอสไลด์ก่อนค่ะ นี่ค่ะ จูนก็สไลด์ประมาณนี้เนาะ ที่สไลด์จูนไม่ค่อยดีค่ะ แผ่นเลยไม่บางเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราทำกินเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ ตอนนี้จูนกำลังตั้งน้ำร้อน เอ้ย น้ำ น้ำมันให้ร้อนนะคะ พอร้อนประมาณสัก เอ่อ ร้อนไฟกลางอะค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเอาลงทอดค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วเราก็เอาลงไปทอดเลยนะคะ โดยที่ตอนทอดนี้อย่าคนนะคะ อย่าคนเขานะคะ เดี๋ยวค่อยกลับด้านค่ะ เพราะว่าถ้าคนตอนนี้มันเราจะเละค่ะ เดี๋ยวจูนรอสักพัก เดี๋ยวจูนจะกลับด้านค่ะ พอเราเริ่มดูแล้วสีเขาเริ่มจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจากที่ขาวๆออกจะออกเหลืองๆ เราก็เอาไม้ตะเกียบนี่แหละค่ะ คนๆให้เขาแตกออกจากกันค่ะ เราก็ทอดไปจนกว่าจะกรอบนะคะ พอเราทอดได้สีประมาณเท่านี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ เราก็ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ถือว่าโอเคแล้วค่ะ สีต่อไปค่ะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ ได้ขนาดนี้ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เนี่ยเสียงเขากรอบๆเนี่ยตักขึ้นได้เลย เดี๋ยวเราทอดเซตต่อไปค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ สีม่วง นี่ค่ะ สีม่วงก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ที่เดิมค่ะ เราก็ให้เขาสะเด็ดนะคะ เสด็จน้ำมันให้เขาเย็นลงก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงเครื่องค่ะ วันนี้จูนจะปรุงเป็นรสปาปริก้านะคะ ผงปาปริก้าค่ะ ขั้นตอนปรุงแล้วค่ะ จูนจะใส่ผงไก่นะคะ ผงรสดีหรือผงอะไรก็แล้วแต่ที่มีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปาปริก้าแค่นั้นค่ะ วันนี้จะทำกินรสชาตินี้ค่ะ ผงปาปริก้าค่ะ พริกหวาน แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ความกรอบสนั่นเลย นี่แหละค่ะ เสร็จแล้ว สแน็คแบบง่ายๆค่ะ ไม่ได้ทำอะไรยากเลย แต่จะยากตอนที่เราทอดอะ เพราะมันใช้เวลาหน่อยนะคะ ในการทอด นี่ค่ะ สแน็ค สแน็คค่ะ